สวัสดีค่ะ สรุปข่าวเด่นประจำเดือนกรกฎาคม 2559 โดยสำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง โดยมีหัวข้อข่าวดังนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีฟิลด์เดย์และบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ประจำปี 2559 วันที่ 5 กรกฎาคม 2559 นายสุวิทย์ วงศ์จันทึก เจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญงาน รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี ฟิลด์เดย์และบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ประจำปี 2559 และมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรม โครงการอบรมเพื่อเพิ่มผลิตภาพการผลิตของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ปี 2558/59 และจากปัญหาราคาสินค้าเกษตร ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรศรีบุญเรือง ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ได้มีการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีฟิลด์เดย์และการบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ประจำปี 2559 เพื่อถ่ายทอดความรู้และให้บริการแก่เกษตรกรในชุมชน ให้เข้าถึงปัจจัยการผลิต ลดความเสี่ยงในการบริหารจัดการ และเกิดความเข้มแข็งตามนโยบายของรัฐบาล และมอบใบประกาศนียบัตรผู้ผ่านการอบรม โครงการอบรมเพื่อเพิ่มผลิตภาพการผลิตของเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งปี 2558/59 และจากปัญหาราคาสินค้าเกษตร โดยมีนายอดุล ศรีสุพรรณ ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินหนองบัวลำภู เป็นประธานเปิดงาน มีนายพิเชียร ระวิระ เกษตรจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมด้วยหัวหน้าส่วน สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระดับจังหวัดและอำเภอ ร่วมเป็นเกียรติในงาน มีเกษตรกรเข้าร่วมงาน 120 ราย โดยกิจกรรมในการจัดงานมีสถานีเรียนรู้ถึง 5 สถานี คือ สถานีที่ 1 เรื่องข้าว โดยศูนย์วิจัยข้าวอุดรธานี สถานีที่ 2 เรื่องดิน ปุ๋ย น้ำ โดยสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภู และโครงการชลประทานหนองบัวลำภู สถานีที่ 3 เรื่องโรคและแมลงศัตรูข้าว โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภู และสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 จังหวัดขอนแก่น สถานีที่ 4 เรื่องสหกรณ์และตรวจบัญชี โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์หนองบัวลำภู และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภู และสถานีที่ 5 คือปศุสัตว์และประมง โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองบัวลำภู และสำนักงานประมงจังหวัดหนองบัวลำภู นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการจากเอกชนในการแสดงเครื่องจักรกลทางการเกษตรและจำหน่ายสินค้าเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง จัดอบรมให้ความรู้การผลิตข้าวคุณภาพดี นายสุวิทย์ วงศ์จันทึก เจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญงาน รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ได้จัดอบรมเกษตรกรจำนวน 900 ราย ตามโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2559 หนองบัวลำภูราชินีข้าวเหนียว กิจกรรมให้ความรู้ระบบผลิตข้าวคุณภาพดี โดยการถ่ายทอดความรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรข้าวครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 กรกฎาคม 2559 ประเด็นถ่ายทอดความรู้ได้แก่การให้น้ำ การใส่ปุ๋ย การป้องกันและกำจัดโรคและแมลงศัตรูข้าว การสำรวจระบบนิเวศในนาข้าว นายสุวิทย์ วงศ์จันทึกกล่าวว่า ในการอบรมดังกล่าว เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นในการผลิตข้าวคุณภาพดี ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยแบ่งการอบรมเป็น 5 จุด ตามพื้นที่ใกล้เคียงกัน คือ จุดที่ 1 ตำบลศรีบุญเรือง ตำบลเมืองใหม่ ตำบลหันนางาม จุดที่ 2 ตำบลนากอก และตำบลโนนสะอาด จุดที่ 3 ตำบลกุดสะเทียน และตำบลหนองแก จุดที่ 4 ตำบลโนนม่วง ตำบลยางหล่อ และตำบลหนองกุงแก้ว และจุดที่ 5 ตำบลทรายทอง และตำบลหนองบัวใต้ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ในกิจกรรมการอบรมที่จัดขึ้นทั้งภาควิชาการและกลุ่มสัมพันธ์ สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง ร่วมกับกลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภู จัดอบรมโครงการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตและคุณภาพผลผลิตปี 2559 วันที่ 15 กรกฎาคม 2559 นายสุวิทย์ วงศ์จันทึก เจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญงาน รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู อำนวยความสะดวกในการถ่ายทอดความรู้การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และการบริหารศัตรูข้าว ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรครั้งที่ 5 โครงการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตและคุณภาพผลผลิตปี 2559 มีกิจกรรมสำรวจแปลงนา บันทึกข้อมูลแปลง ศึกษาหลักและศึกษาเฉพาะเรื่อง ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลกลุ่มย่อย นำเสนอข้อมูลกลุ่มใหญ่ สรุปและตัดสินใจ และผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันโรคไหม้ข้าว กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ วางแผนกิจกรรมสัปดาห์ต่อไป เกษตรกรจำนวน 25 ราย โดยมีนายวรกุล บุตรดาจักร หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืช พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีอุดมศักดิ์ สุ่มมาศ นายสวง โฮสูงเนิน และนายชัยรัตน์ ยอดทัพ กลุ่มอารักขาพืช เป็นวิทยากรในครั้งนี้ ณ ศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตร ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภู จัดอบรมชี้แจงการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรปี 2559 วันที่ 22 กรกฎาคม 2559 นายสุวิทย์ วงศ์จันทึก เจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญงาน รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง จัดอบรมตัวแทนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อชี้แจงรายละเอียดในการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรปี 2559 เพื่อให้มีความถูกต้องชัดเจน แม่นยำ และปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน โดยมีนายสมศักดิ์ กันภัย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศสำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมชี้แจงและให้แนวทางการปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง ทีมข่าวสำนักงานเกษตรอำเภอศรีบุญเรือง ขอจบการนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ